สวัสดีครับครูฮานะครับจากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี วันนี้ครูฮาจะมาแนะนำผู้ปกครองให้ทำการออกกำลังกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อในนักเรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพนะครับสำหรับนักเรียนที่มีความเกร็งตัวของกล้ามเนื้อวันนี้ครูฮาก็จะมาสอนในเรื่องของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับโดยเราจะมีวิธีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อดังนี้นะครับเริ่มจากแขนก่อนนะครับท่าแรกคือท่ายกแขนขึ้นลงนะครับวิธีปฏิบัติมือหนึ่งจับที่ข้อมืออีกมือหนึ่งจับที่ข้อศอกยกแขนขึ้น ให้สุด และลงให้สุดนะครับ ต่อไปท่าที่สองคือท่ากางแขนและหุบแขนนะครับ วิธีปฏิบัติมือหนึ่งจับที่ข้อศอกอีกมือหนึ่งจับที่ข้อมือนะครับกางแขนออก ท่าต่อไปเป็นท่าหมุนข้อไหล่เข้าออกวิธีปฏิบัตินะครับ กางข้อไหล่ออกเก้าสิบองศาข้อศอกงอเก้าสิบองศานะครับ หมุนข้อไหล่เข้า หมุนออก ท่าต่อไปนะครับจะเป็นท่างอและเหยียดข้อศอกนะครับวิธีปฏิบัตินะครับ มือหนึ่งรองไว้ที่ใต้ข้อศอกอีกมือหนึ่งจับที่ข้อมือนะครับ งอศอกเข้า เหยียดศอกออก ท่าต่อไปนะครับจะเป็นท่ากระดกข้อมือขึ้นลงนะครับมือหนึ่งจับไว้ที่ ใต้ข้อมืออีกมือหนึ่งจับที่บริเวณฝ่ามือนะครับกระดกข้อมือขึ้น ลง ท่าต่อไปนะครับจะเป็นท่ากำมือแบมือมือหนึ่งจับที่บริเวณข้อมืออีกมือหนึ่งจับที่บริเวณนิ้วมือ นะครับกำ แบ กำ สำหรับท่าการยืดเหยียดกล้ามเนื้อทั้งหมดนั้น ผู้ปกครองสามารถนำไปใช้โดยการทำท่าละ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง และทำ สองถึงสาม รอบต่อวันนะครับ ในการทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ ควรทำให้สุดช่วงการเคลื่อนไหว เพื่อป้องกันการยึดติดของข้อต่อ และป้องกันการหดสั้นของกล้ามเนื้อนะครับ ถ้าหากทำแล้วสงสัยว่าจะมีการหักของกระดูกนะครับ ควรหยุดทำทันที และปรึกษาแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดครับ สำหรับวันนี้ครูฮาจากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ